สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบปลูกพริกเอาไว้ทานเองวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆที่จะบอกกับพี่ๆครับว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรที่จะให้พริกเนี่ยมันออกดอกได้เร็วขึ้นแล้วก็มีผลได้ดกด้วยมีวิธีการทำอย่างไรไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ อยากจะชวนทุกท่านมาชมพริกต้นนี้ครับ สมบูรณ์มากนะครับพริกต้นนี้เขากำลังจะออกดอกครับเนี่ยครับ มีเกษตรกรหลายๆคนนะครับที่นิยมใช้ฮอร์โมนพริกหรือว่าใช้ปุ๋ยเคมีละลายน้ำเอามาฉีดพ่นเพื่อที่จะเร่งให้พริกเนี่ยมันออกดอกติดผลได้เร็วขึ้นแต่มันมีผลข้างเคียงครับ เราอาจจะเห็นว่าพริกเนี่ยมันมีใบสวยงามใบดกครับแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงนั่นก็คือมันไม่ออกดอกหรือว่าให้ผลเนี่ยมันก็ให้ผลน้อยบางทีดอกมันก็ร่วงลงไปเลยโดยอาการแบบนี้ชาวบ้านจะเรียกว่าพริกเฝือใบครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับที่จะแนะนำท่านแบบนี้ครับว่าเมื่อพริกส่งสัญญาณว่าเขากำลังจะออกดอกนะครับแบบนี้ครับเขาส่งสัญญาณมาว่าเขากำลังจะออกดอกต้นเขาเนี่ยสมบูรณ์เต็มที่เราไม่ควรที่จะฉีดฮอร์โมนใดๆลงไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะใช้สารเคมีละลายน้ำแล้วก็ไปฉีดเร่งให้เขาออกดอกนะครับแบบนั้นมันอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้วิธีการง่ายๆต่อไปนี้ผมขออนุญาตที่จะแนะนำท่านเลยนะครับเราควรที่จะงดปุ๋ยที่ช่วยบำรุงใบปุ๋ยที่ช่วยบำรุงใบบำรุงต้นเนี่ยเราควรที่จะงดเลยนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงเราไม่ควรให้เลยนะครับและวิธีการต่อไปนี้เป็นวิธีการง่ายๆที่จะเร่งให้เขาออกดอกเร็วขึ้นและให้เขาติดผลดกนั่นก็คือการเด็ดใบเก่า เนี่ยครับ ใบเก่าเขานะครับ ใบเก่าหรือว่าใบที่มันแก่แล้วเนี่ยครับทิ้งเลยครับ เราเด็ดทิ้ง 50% ต่อ1ต้นครับ นี่อย่างต้นนี้ผมเด็ดทิ้งลงไปเลย 50% ให้เขาเหลืออยู่เพียงแค่ 50% พอ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมจะเด็ดเลยครับใบแก่นะครับ ใบที่เป็นใบเก่าใบที่เป็นใบแก่ครับเราเด็ดทิ้งเลย วิธีการนี้เป็นเทคนิคช่วยกระตุ้นให้ต้นพริกที่มีใบดกและติดผลน้อยออกดอกและให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าฮอร์โมนพืชไปกระตุ้นแต่อย่างใดเลยครับเนี่ยนะครับผมเด็ดใบที่มันแก่เป็นใบเก่านะครับออกไป 50% ยังคงเหลือไว้อยู่ 50% แล้วก็ให้น้ำปกตินะครับ งดปุ๋ยและฮอร์โมนพืชอื่นๆ อย่างน้อย 1 สัปดาห์ครับ พริกก็จะติดดอกออกผลได้เร็วขึ้น วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่ายมากเลยครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการง่ายๆที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เพียงเรารู้เคล็ดลับนี้ก็สามารถที่จะทำให้พริกเนี่ยมันออกดอกได้เร็วขึ้น และก็มีผลดกด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ